ค่ะ ก็สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้คือประเทศจีนเด้อค่ะ ประเทศที่มีการท่องเที่ยว ประเทศจีนค่ะ หม้องที่ท่องเที่ยวของประเทศจีน สวยงามขนาด สวยงามค่ะพี่น้อง เนี่ยเพิ่นพากันขี่รถไฟบ้านเรานี่ล่ะ คันบ้านเราเพิ่นก็เอิ้นรถไฟเนาะจ้ะ แต่ทางเพิ่นก็จักเอิ้นหยังแหล้ว เอิ้นรถไฟคือกันนั่นล่ะ คิดว่า เพิ่นพากันไปชมแบบว่าบรรยากาศเนาะค่ะ บรรยากาศประเทศจีน มันจะเป็นแนวนี้ มันเป็นหมอกค่ะ อากาศเย็นค่ะพี่น้อง ต้นไม้ของเพิ่นก็บ่คือต้นไม้ทางเราเดะ เนี่ยก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ นี่เพิ่นก็ไปชมรอบรอบสวนของเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นเฮ็ดที่ท่องเที่ยวของประเทศจีน ถ้าบ้านเราเห็นบ่ อั่น แบบมางานกาชาด เฮ็ดรถไฟให้เด็กน้อยขี่ สูตรเดียวกันเลยจ้ะ แต่ว่าประเทศจีนนี่เขาสินำท่องเที่ยวเนาะค่ะ เนี่ยเขาจะเฮ็ดเป็นเส้นทางให้ประชาชนเพิ่นได้ท่องเที่ยวกันเนาะค่ะ ชมบรรยากาศไปเรื่อยเรื่อยเด้อค่ะ เพิ่นพาชมสวนจักสวนอิหยัง เป็นสวนดอกไม้หรือว่าเป็นสวนอิหยังก็บ่รู้เนาะค่ะ เบิ่งพยายามเบิ่งแล้วเบิ่งอีกมันเป็นสวนดอกไม้บ่หรือเป็นสวนผัก หรือว่าเพิ่นเฮ็ดสวนใบชาคะพี่น้อง ต้นชานี่บ่น้อ ชาเขียวนี่นะ บรรยากาศเพิ่นดีดีพี่น้อง นี่ก็มาเที่ยวหาปลาเนาะค่ะ ปลา ปลาทองบ้านเรานี่ล่ะ บ้านเราเอิ้นปลาทองเนาะค่ะ แต่ทางบ้านเพิ่นจักสิเอิ้นปลาหยัง ชมบรรยากาศไปเรื่อยเรื่อยค่ะ มาถึงนี่ก็เพิ่นก็ขี่รถไฟเนาะจ้ะ ขี่รถไฟเป็นที่ท่องเที่ยวของประเทศเมืองจีนเขาเนาะค่ะ เพิ่นก็ขี่แบบมีความสุขเลยค่ะพี่น้อง เพิ่นนั่งรถไฟบ้านเรานี่ล่ะ บ้านเราก็เอิ้นรถไฟ นั่งแบบชิลชิลเลยค่ะ อันนี้มันเป็นถ้ำเนาะค่ะ ถ้ำมืด คนจีนเขาเอิ้นถ้ำมืด ขึ้นไปเรื่อยเรื่อยค่ะ ขึ้นไป เป็นบันไดขึ้นไปค่ะ เป็นลานเป็นไฟส่อง ส่องถนนหนทาง ไปเรื่อยเรื่อยจ้ะ สิมีทางโปร่ง อยู่ข้างหน้าก็สิเป็นเส้นทางโปร่งโปร่งนะจ๊ะ อันนี้เขาเอิ้นถ้ำ ถ้ำมืดเนาะค่ะ เขาพาไปเที่ยว เนี่ย บรรยากาศเหมือนกลางคืนเลยค่ะ มันเป็นถ้ำมืด อยู่ประเทศจีนเด้อค่ะ อันนี้เขาเอิ้นอิหยังคือ คือท่านเปาบุ้นจิ้นไปจั่งซั้นนะค่ะ เปาบุ้นจิ้น อยู่ประเทศจีนนะคะนี่ แบบคล้ายคล้ายอั่งเปานะค่ะ ในรูปสีแดงแดงอั่งเปานั่นนะค่ะ เบิ่งไปเรื่อยเรื่อยค่ะ ว่ามันสิเป็นแบบใด เป็นรูปอั่งเปาเนาะค่ะ อันนี้ก็มาอีกแหล่งหนึ่งเนาะค่ะ นี่มันก็เป็นถ้ำ ถ้ำมีแสงสี คล้ายคล้ายกับแบบที่อั่งเปาผ่านมาล่ะค่ะ มันสิเป็นต่อกัน นี่เป็น เป็นเหมือนท้องฟ้าท้องเมฆเนาะค่ะ แต่ว่าก็บ่แม่น มันเป็นสีสันของประเทศจีนเนาะค่ะ เป็นที่เที่ยวของเขา เนี่ยไปชมบรรยากาศกันเด้อค่ะ อันนี้ก็คืออิหยังก็บ่รู้เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าอยู่เมืองไทยมันบ่ค่อยมีนะคะ มันจะอยู่ในประเทศจีน เป็นที่ท่องเที่ยวเขาล่ะค่ะ ผู้ใดที่อยู่ประเทศจีนน่ะจะรู้ดีเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้มันคืออิหยังเขาจะรู้ดีเนาะค่ะ ผู้ใดอยู่ประเทศจีน มันสิเป็นแสงไฟนำจุด จุดนั้นจุดนี้เนาะค่ะ ไปเรื่อยเรื่อยมันก็สิมีแสงไฟ เพิ่นตั้งไว้เฮ็ดให้แสงสว่าง มีหลากหลายสีเนาะค่ะ จักสีแดง สีเขียว สีส้ม สีสิ่วไปแหล้วค่ะ เพราะว่ามันเป็นที่แบบว่า ท่องเที่ยวเขาเนาะ เขาก็เฮ็ดสีนั้นสีนี้ เฮ็ดให้สวยงาม สีเขียว สีใส สีฟ้า เบิ่งเป็นสีตามจุดท่องเที่ยวเนาะค่ะ อันนี้ก็ออกมาล่ะค่ะทีนี้ ออกมาเที่ยวป่าล่ะค่ะ อันนี้ก็เป็นถนนเพิ่นเนาะค่ะ ถนนย่าง ถนนเดิน ถนนเดินท่องเที่ยว ข้างลำต้นไม้เพิ่นจะทาสีอ้อมเป็นสีขาวเนาะค่ะ เฮ็ดให้เป็นโดดเด่นในสายตานักท่องเที่ยวเนาะค่ะ สังเกตเบิ่งต้นไม้เด้อค่ะ เขาสิทาสี สวยงามค่ะ จักต้นไม้อิหยังเพิ่น เพิ่นอนุรักษ์ไว้เนาะค่ะ ประเทศจีน เนี่ย กลับมาตอนนี้ก็พากันมาขี่อีกแล้วค่ะ ขี่รถไฟเนาะค่ะ ขี่รถไฟแบบบ้านเราขี่นั่นนะ รถไฟแบบเด็กน้อยเล่นใน อั่น งานกาชาดน่ะค่ะ แต่นี่นักท่องเที่ยวประเทศจีนเพิ่นเฮ็ดไว้ท่าท่องเที่ยวเนาะค่ะ ผู้ใดไปท่องเที่ยวเพิ่นก็ให้พานำไปเที่ยวแนวนี้ล่ะค่ะ ไปชมวิวบรรยากาศสวยสวยค่ะ ชมไปเรื่อยเรื่อยค่ะ ก็สิสวยงาม รถไฟก็มี มีควันขึ้นคือกันเดะพี่น้อง สังเกตเบิ่งหน้ารถไฟเด้อค่ะ ขอลากันไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ